มาที่บทเพลงต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับเป็นเพลงที่เก้าครับเพลงนี้นะครับเราจะ ได้ฟังเสียงของสุภาพสตรีอีกแล้วนะครับ เป็นเพลงขับร้องคู่ครับเพลงนี้ครับผู้ที่จะมาถ่ายทอดสืบสานนะครับได้แก่คุณพีรยุทธรัตนวิภาคนะครับท่านเป็นเจ้าของบริษัท Surface Pro จำกัด จำหน่ายวัสดุขัดแต่งผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งวันนี้ท่านจะ ได้มาขับร้องเพลง ที่จะต้องเรียนเชิญท่านศิลปินแห่งชาติคุณรวงทองทองลั่นทมอีกรอบหนึ่งนะครับ เพลงที่มีชื่อว่า ทุยจ๋าทุยครับ
ทุยจ้า โอ้ทุยของข้าอย่ามองมางหวานหายเครื่องเรื่องหลังหลังคลายรักค้างขุนใจ
ลืมท้องนาแล้วหันมาทำไม ไปชื่นชมเพื่อนใหม่ เสียหันหน้ากลับมา
ทุยเอ๋ยเจ็บพอแล้วเอ๋ยอย่าซ้ำซ้ำทุยเอ๋ยทุยข้าช้ำช้ำในน้ำคำหนักหนา
ทุยรู้จำรวงเอ่ยทำกับข้า ยังจะมีน้ำหน้า กลับมางอข้าอยู่ยาย
โอ้ น้ำใจ เปื้อนกระไรใจเผาโทษทุยจะลืมเพื่อนเก่าเก่า เจียวหรือชะไหน
ข้าเคยช้ำ
ก่อนรวงพลังคำผิดไป
ข้าเสียน้ำตาเท่าไรใคร น่าใครนำพา
ทุยเอ๋ยอย่าเคืองนักเลยค่ะงอ รวงพลังไปใครขอ ขอ งอนงอทุยสักครา
ทุยระกรรมเคยหลงจำนันจา เกรงเจ้าสมน้ำหน้า หน่อยมายามข้าให้อาย
รวงสาบานปฏิญาณวาจา มีเลือนเพื่อนทุยของข้ากว่า ชีวิตสลาย
แน่จริงนะ
ไม่ลืมสัญญากลับกลาย
หน่อยเจอพบเกลอเพื่อนใหม่ใหม่ ครานไกลบ้านนา
ทุยจ้าก่อนเคยเห็นมาแต่ไหน ไหนทุยรักรวงบ้างไหม ไหม ลองเผยใจบอกมา
ทุยรักรวงทุยแหนห่วงบูชา
รวงจะไม่หนีหน้าอยู่เป็นขวัญตาของทุย ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ
ขอบคุณคุณนารีนะคะ
ให้คะแนนเต็ม
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
อ้าวขอบคุณค่ะ
เพลงทุยจ๋าทุยนะฮะเป็นเพลงที่ถูกขอไปยังรายการวิทยุ
คุณครับ
มากๆและก็บ่อยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะเออ
นานๆนะเราจะได้มีโอกาส ได้เห็นศิลปินแห่งชาติคุณรวงทองทองลั่นทมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ไหนๆคุณคุณอารวงทองก็มาที่นี่แล้วนะครับ จะลงเลยใช่ไหมนะ <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับมีอะไรจะกล่าวสักนิดนึงไหมครับวันนี้ที่ให้เกียรติมาเป็นศิลปินรับเชิญกับงานชมรมรักเพลงชรินคอนเสิร์ตสืบสานตำนานเพลงครั้งที่หนึ่งครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ กราบท่านประธาน รัฐสภานะคะเพราะว่าท่าน ก็เป็นแฟนเสียงรวงทองค่ะแล้วก็ท่านผู้จัดแล้วก็ครูชาลีแล้วก็คุณชรินทร์รวมทั้งท่านผู้อำนวยการกองนะคะ
ครับ ครับ
รวงทองเนี่ยวันนี้อันที่จริงเกิดความทุกข์ตั้งแต่รับว่าจะร้อง งานวันนี้ค่ะเพราะคุณจรินเนี่ย บันทึกเสียงกันไปแล้วสามสิบกว่าปีเนี่ยท่านไม่เคยร้องคู่กับรวงทองเลยอย่างเพลงทุยฝันร้ายเนี่ยฝันร้ายจริงๆเลยค่ะ จะจำเนื้อไม่ได้เลยพอจะร้องคู่กับท่านท่านก็บอกว่าจำเนื้อไม่ได้ เลยลอยแพให้รวงไปฝันร้ายซะมากกว่า
อันแน่ครับ
แล้วก็เพลงเอ่อเอ่อ สัญญาที่ป่าเหนือนะคะเพราะไม่เคยร้องด้วยกันเลย
ครับ ครับ
มันต้องจดเนื้อมาหมดเลยค่ะ
ฮะ
แต่ดีที่จดเยอะแล้วมองเห็นนะคะ
ครับธรรมดาครับเรื่องของวัยรุ่น
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ เป็นเกียรติอย่างสูงค่ะที่ ได้รับเชิญมาเป็นนักร้องหญิงคนเดียววันนี้
ครับสุขภาพดีนะครับ
ค่ะสุขภาพดีค่ะแต่ใจสั่นไปหมดเลยเพราะมันจำเนื้อไม่ได้ แล้วก็เป็นจุดอ่อนของของการร้องเพลงนะปกติใครๆบอกรวงทองจำเนื้อเพลงแม่นแต่พอร้องไปแล้วสามสิบห้าปีไม่ได้ร้องอีกเลยเนี่ยตั้งแต่วันบันทึกเสียงจนถึงวันนี้นะคะ เอ่อ แงนฟ้าดินเป็นพยานนะคะยังไงก็จำไม่ได้ค่ะจะไปทำคู่ร้องของเราขึ้นรถไฟก็ให้ตกรางสงสัยรวงทองตกรางเองนะคะ
ครับ
ก็เลยแต่ว่ามีความสุขแทนท่านผู้จัดแล้วก็คุณจรินนะคะที่มีผู้ที่รักท่านมากเหลือเกิน จะมีสักวันไหมที่ว่ารักเพลงรวงทอง <laughs> ขอบคุณท่านพิธีกรนะคะ
ครับขอบพระคุณครับครับสำหรับคุณรวงทองทองลั่นทมนะครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังมีฝันร้ายอีกเพลงนะคะ
ครับยังมีครับยังมี
โชติรสค่ะโชติรสนี่จำแม่นค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะฮะนานๆเจอกันทีก็อยากจะถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับศิลปินในดวงใจของทุกท่านนะครับ